สวัสดีครับ น้อยหน้าใหญ่ครับ วันนี้วัน ที่ยี่สิบเอ็ดเดือนธันวา สองห้าหกสี่ครับ บรรยากาศสวน สวนน้อยหน้าใหญ่ อันนี้ต้นเงาะครับ โตหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ต้นเงาะ อันนี้กระท่อมน้อย ทำหมด สามพันเลยเนี่ย ซื้อทุกอย่าง กล้วยหอมทองครับ อ๋อ ตัดกล้วยตรงนี้ กล้วยสุกไม่ดู แฟนกล้วยสุกไม่ดู ดูครับ ดู กล้วยสุกไม่ดู กล้วยสุกไม่รู้จักตัด โอ้บ้านน้อยอยู่ตรง นี้ต้นชมพู่ครับ บ้านอยู่ตรงใกล้ๆ ฝรั่ง นี่กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าครับ กล้วยน้ำว้า สวนกล้วยน้อยหน้าใหญ่ น้ำว้า นี่ลูกไม่ใหญ่เลย กล้วยสุกแล้ว ไม่ยอมดู ดู ดู กล้วยหอมคอหักไม่ดูเลย กล้วยหอมทองหัก ไม่ยอมดู ไม่ยอมดู หักคอ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝากกดติดตามช่องน้อยหน้าใหญ่ด้วยนะครับขอบคุณครับ ผมจะตัดกล้วยก่อน